ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะไอซ์ก็นั่งอยู่ภายในร้าน The Tongkeun Gui นะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับคุณลีเจ้าของร้านค่ะ เป็นคนเกาหลีค่ะคุณผู้ชม 안녕하세요
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีเฉย
ครับ
<laughs> พูดภาษาไทยได้เหรอคะ
เขาได้นิดหน่อยนะครับครับ
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ งั้นก่อนอื่นขอถามก่อนเลยค่ะว่า
ครับ
ทงคึนกุยเนี่ยมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าอะไรคะ
อ๋อครับเป็นทงคึนกุยเป็นภาษาเกาหลีนะครับ
ค่ะ
เป็นทงนะครับมวนทั่งนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นใหญ่แล้วกุยเป็นปิ้งย่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทงคึนกุยเป็นปิ้งย่างให้เยอะอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็เอ่อตัวอย่างถ้าลูกค้าก็มาอยากกินปิ้งย่างผมใจให้หนึ่งพันบาท
ค่ะ
กินได้เท่าไหร่ก็คิดอย่างนี้แต่เราก็ให้เยอะกว่าแล้วก็รสชาติ
ค่ะ อืม
ให้มากกว่านะครับ
อืม
ครับเป็นอย่างนี้ร้านทงคึนกุยนะครับ
ก็คือเป็นร้านที่แบบเจ้าของร้านใจกว้างอะว่าง่ายๆ คนมาอยากกินของอร่อยนะคะ แล้วก็ให้จำนวนเยอะด้วยอะไรประมาณนี้
ครับ
เข้ามาคือเห็นว่ามีสามชั้นใช่ไหมคะ
ครับ
มีแบ่งโซนอะไรไว้บ้างคะ
อ๋อเป็นโต๊ะหนึ่งกับโต๊ะสองก็รับลูกค้าธรรมดานะครับปกติค่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นสองลูกค้าปกติ
แล้วชั้นสามก็บางครั้งก็รับเป็น private ประมาณยี่สิบคนสามสิบคนอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ก็คือเป็น private เป็นห้องส่วนตัว รับแบบจัดปาร์ตี้เบาๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ครับได้ครับครับ
คำว่า real Korean barbecue เนี่ยมันมันคือยังไงคะ
อืมทุกอย่างเป็นเหมือนเกาหลีนะครับ
ค่ะ
เชฟเกาหลีมีสองคน
ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบเป็นอ๋อใช้หมูภาคอะไรก็ของไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าน้ำจิ้มเป็นเอ่อข้าวซีอิ๊วอะไรก็ทั้งหมดมาจากเกาหลี
แล้วในเรื่องของแบบวัตถุดิบต่างๆล่ะคะคุณดี
ครับ ที่ใกล้ๆกรุงเทพผมก็เช็ค บริษัททุกที่นะครับแล้วผมก็เลือกอันนี้เป็นมาจาก
ค่ะ
ซี พี อะไรก็ ก็ดีที่สุดเป็นกุ้งก็จาก
ค่ะ
ซี พี แล้วก็อันนี้เป็นห้อยเข่งนะครับห้อยเข่งจากเกาหลี
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้บนโต๊ะนี่คือมีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ยคุณลี
อืมอันนี้เป็นเมนูหมูนะครับเอ่ออันนี้เป็นสันข้อหมูแล้วก็อันนี้กระปังนมนะครับแล้วก็กระปังนมเผ็ด
กระบังลม แบบเผ็ดเป็น
เอ่อ
signature ของที่ร้านด้วยเป็นตัวกระบังลมนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วอันนี้เป็นข้อหมูสามชั้นอันนี้เป็นไก่หมักเผ็ดนะครับ
เป็นไก่หมักเผ็ดด้วย
ค่ะอันนี้เป็นปิ้งย่าง แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งดอง แล้วก็อันนี้เป็นหอยแข็งแล้วซุปกิมชี
ค่ะ อืม
แล้วสลัดก็เป็นเครื่องเคียงอย่างนี้นะครับ
แล้วก็สนใจในส่วนของเครื่องเคียงค่ะ เห็นบอกว่าทำเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเป็นของที่ร้านเลย
ใช่อันนี้ทุกอย่างเราก็ทุกอย่างก็ทำเองหมดเลยนะครับหมูก็ต้องหมักเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วกุ้งก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่กิมจิก็ไม่เหมือนจริงๆลูกค้าประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยกินไม่ค่อยชอบเป็นเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วหลายก็ให้เป็นกิมจิสด เราก็ทำทุกวันนะครับกิมจิสด
อ๋อนี่ทำทุกวัน
ค่ะ
ขอบคุณคุณลีมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะขอไปกินให้อร่อยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะเริ่มกินค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้น้องต้นหอมนะคะ มาช่วยทำข้าวยำหอยแครงเกาหลีให้ก่อนค่ะ เชิญค่ะ นี่ค่ะ แล้วน้องเขาก็ทำให้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จานนี้ที่บอกว่ากุ้งดองเมื่อกี้คุณลีเขาก็บอกแล้วว่าเขาดองถึง สาม วันเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเคล็ดลับอีกอย่างของเขาก็คือการคัดเลือกวัตถุดิบของเขานั่นเองค่ะ เขาเลือกใช้เป็นกุ้ง ซี พี Pacific นะคะ ซึ่งเป็นกุ้งที่ส่งตรงมาจากฟาร์มเลี้ยงมาตรฐานระบบปิดเลย แล้วก็สดสะอาดปลอดภัยแน่นอน ส่วนเนื้อกุ้งนะคะ ก็จะสดเนื้อแน่นเด้งแล้วก็รสหวานแบบธรรมชาติเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เขาก็จะดูแน่นเด้งแล้วก็ดูสีน่ากินขนาดนี้เลยนะคะ เนื้อกุ้งก็คือสดแน่นเด้งจริงๆค่ะ แล้วก็บวกกับซีอิ๊วทางเกาหลีนะคะ สูตรพิเศษของทางเขานะคะ ที่บอกว่าสูตรเหมือนกับที่เกาหลีแบบ original ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอร่อยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อหมูก็เช่นกันก็เลือกใช้เป็นหมูสดอนามัยจากทาง ซี พี เช่นกัน เพราะว่าสดสะอาดปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ สามารถตรวจสอบการผลิตย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ในส่วนของคอหมูนะคะ จากทาง ซี พี ก็คือจะให้ดูเลยว่าลายแบบลายมันเขาแทรกไว้สวยมากๆเลยนะคะ มันจะทำให้เนื้อของเขาเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วทางร้านนี้นะคะ เขาก็จะมีบริการค่ะ คุณผู้ชมมาทานแล้วก็สามารถให้น้องพนักงานนะคะ มาปิ้งย่างให้คุณผู้ชมกินได้สบายๆเลยค่ะคุณผู้ชม สันคอหมูจากทาง ซี พี นะคะ ที่นำมาหมัก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ อร่อยมากนุ่มมากๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ ซอสซัมจังของเขาก็คืออร่อยอยู่แล้วด้วย มาค่ะคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของคอหมูนะคะ มาลองชิมเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะขอชิมแบบไม่ต้องห่อผักดูบ้าง นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย อืมคือด้วยความที่เขามีมันแทรกเป็นลายสวยๆแบบที่โชว์ไปเมื่อกี้นี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เนื้อเขาอะนุ่มแล้วก็มีความมันแบบกรอบๆนิดนึงพอไปย่างแล้วมันก็อร่อยมากเลยแล้วก็จิ้มกับซอสซัมจังของเขานะคะ ต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยากจะกินปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ร้าน The Tongkeun Gui ค่ะ ตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอยหนึ่งนะคะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าจะมาโทรจองดีกว่าค่ะ เพราะว่าคิวเขาแน่นมากค่ะคุณผู้ชม